ครับสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ทุกๆท่านนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะตอบรับผมเป็นเพื่อนเมื่อวันสองวันนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะโพสต์บ่อยมาก <laughs> นะครับ เจอกันวันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเจอวิกฤตโควิดนะครับหลายๆท่านอาจจะตกงาน ว่างงานไม่มีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวนะครับ เมื่อรายได้ไม่มีแต่ว่ารายจ่ายยังมีเท่าเดิม ก็เป็นอะไรที่ แย่มากๆช่วงนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าทางออนไลน์นะครับที่สต็อกสินค้าไว้เยอะแยะมากมาย แต่ขายออกไปได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าเจอวิกฤตโควิดเหมือนกัน นะครับ วันนี้นะครับผมเองก็ มีบริษัทดีๆนะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ บริษัท ดับเบิลยู กรุ๊ป นะครับหลายๆท่านก็ คงจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าเพิ่งจะก่อตั้งมาได้ประมาณแปดเดือนนะครับ ดับเบิลยู กรุ๊ป นี้เป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับก็คือซื้อขายกันทางออนไลน์ คล้ายๆพี่ใหญ่ของเรานะครับพี่ Lazada หรือก็ Shopee อะไรพวกนี้นะครับ แต่ ดับเบิลยู กรุ๊ป จะมีสินค้าแค่เพียงสามกลุ่มเท่านั้นเอง นะครับก็คือกลุ่มของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ความสวยความงามและก็เครื่องสำอาง นะครับ วันนี้นะครับ ผมไม่ได้ชวนท่านมาขายของนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบในการขายของนะครับเพราะว่า ดับเบิลยู กรุ๊ป ไม่ใช่ขายตรงไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับไม่ต้องรักษายอด แต่เขาเป็นแพลตฟอร์มที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ช้อปปิ้งกันทางออนไลน์ คือเป็นบริษัทที่จดสคบเป็นบริษัทตรงไม่ใช่ขายตรงนะครับ ดับเบิลยู กรุ๊ป มีจุดดีก็คือหนึ่งเลย เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเราไม่ต้องส่งของ นะถ้าใครที่ จะมาทำให้มีรายได้ตรง ดับเบิลยู กรุ๊ป เนี่ยก็คือลงทุนแค่ครั้งเดียว นะครับไม่มีซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีนะครับซื้อครั้งเดียวก็จะขึ้นตำแหน่งเป็น Business Owner หรือ บี โอ หรือผู้ประกอบการนั่นเองนะครับ เมื่อท่านอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ บริษัทเขาก็จะมีลิงก์ให้หนึ่งลิงก์ครับลิงก์นี้ก็คืออ่าเราก็เอาไป ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จัก นะครับแล้วก็เพื่อนๆเราก็จะไปช้อปปิ้งเองทางออนไลน์ นะครับอยากได้ตัวไหนก็จิ้มจิ้มซื้อไม่ไม่ได้ผ่านเรานะครับเราแค่ส่งลิงก์ให้เขา นะครับเมื่อเขาสนใจตัวไหนเขาสั่งไป บริษัทก็จะมี ผลกำไรให้กลับมาให้เรา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับสินค้าทุกตัวของ ดอปริส เราจะได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าสิบ แบรนด์นะครับ ในบริษัท ดอปริส กรุ๊ป คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเป็นหมื่นๆชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้บริษัท ดอปริส กรุ๊ป ก็ขยาย ไป สาม ประเทศนะครับ ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเมียนมาลาว และก็กัมพูชา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวเมียนมา แล้วก็พี่น้อง ชาวกัมพูชานี่ยังไม่ได้ขอไป <laughs> นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ตัวนี้สมัครฟรีนะครับ สมัครฟรี ตอนนี้นะครับ ผม ได้รับโควต้าจากบริษัทมา สิบ โควต้าด้วยกัน นะครับ ใครที่สมัครวันนี้นะครับ ได้ รับ คอลลาเจน เกี่ยวกับฟื้นฟู ผิว ที่เสียที่ทรุดโทรมให้กลับมาขาวเนียนใสได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ บันโลเซ่ ตัวในในซองนี้จะมี สิบห้า softgel นะครับ หรือ สิบห้า เม็ดนั่นเอง ราคาขายจริงๆ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ลักษณะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องแบบนี้ อันนี้คือมี สิบห้า softgel เหมือนกัน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตัวแจกเขาจะเป็นแจกเป็นซอง เท่ากัน สิบห้า เม็ดเท่ากัน นะครับ เรียบเลยนะครับ มีแค่สิบ มีแค่สิบชิ้นเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้ตัวนี้ หรือใครที่สนใจทำธุรกิจนะครับ พิมพ์ใต้โพสต์นี้เลยนะครับคำว่าสนใจ เดี๋ยวผมจะทักไป ผมจะเอาลิงก์ไปให้ท่าน สมัครฟรีนะครับ จะไม่วางใน Facebook นะครับ ผมจะ ส่งเป็นส่วนตัวสำหรับท่านที่สนใจเท่านั้นนะครับ เน้นท่านที่สนใจเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ